แล้วคนที่มาเจอกูคนแรก ไอ้ที่หน้าคล้ายๆ วัวชน มันชื่ออะไร เดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระเจ้าคุณ ไอ้เท่งจำกูได้ ว้า จะไปไหน มานี่ ช่วยทีนี้ <laughs> จะไปไหนพ้น ได้เตะเลยกูนะ
พอมันรวบรัด นี่กำมัดนายเท่งเอาไว้ได้ นี่มันรวบรัดและกำมัดนายเท่งเอาไว้ได้
แล้วกูเจ็บปวดลิ้นไส้ มึงมาลงมาทำไร <laughs> ไอ้มนุษย์หน้าหู มึงจะหนีกูไปไหนพ้น <laughs> แม่งจัด ต่อไปนี้กูจะไม่มีเพื่อนได้เจอหนุ่มนุ้ยอีกแม่ เดินนัดเปลือบเปลือบเปลือบ ตะบอกกูไอ้เท่งเออ อยากอยู่ประนายตายโหงปลือ แม่งจัด ไอ้มนุษย์ กูจะถามว่ามึงเป็นใคร ทำไมมึงไม่พูด มึงไม่พูดกูจะแดกมึงเหรอ แล้วมึงบีบคอกูแรก เออ จริงด้วย อ่ะ กูจะปล่อยมึง จะไปไหน นั่ง ยืน นั่ง ยืน นั่ง ยืน ยืน ไอ้เปรต กูจะให้ยืน แล้วมึงทำซิกแซกละเย็ดแม่ กูทำพรือถูก มึงด่ากู ไม่ ก็ผมใจด่า แล้วอะไรเมื่อตะกี้ โอ้ คำว่าเย็ดแม่คือคำอวยพรของหมู่มนุษย์ครับ อ๋อ คำอวยพรครับ ขอบใจมาก ไอ้เย็ดแม่ ซวย แม่หมอลบจะแล้ววะ กูถามว่ามึงเป็นใคร เป็นคนก็ไม่ใช่เป็นใคร หันละตะไคร้ก็เพราะลังกลัว ภาษากลางเขาเรียกว่าตะไคร้ ตะไคร้ใบยาวๆ เขาไว้ใส่แกง อันนี้คน คนเขาไว้ใส่เคย ไอ้เปรต กูถามว่ามึงชื่ออะไร ผมนี่ ใช่ แล้วถ้ากูนึกได้กูตกใจ มึงลืมมันแล้วนี่ อะไร ชื่ออะไรแล้วนี่กูอันนั้น มึงชื่ออะไร ชื่อถุง เออ เท่งครับ โอ้ ชื่อเท่งครับ เออ ไอ้เท่งนะ ครับ แล้วมันคนที่มากับมึงหล่อๆ เขาชื่ออะไร ฮะ คนที่หล่อๆ มากับพวกมึงมันชื่ออะไร คนหล่อๆ ใช่ ชื่ออะไร พี่วุฒิ ไม่ใช่ กูรู้จักดี โอ้ ตัวน้าทอง น้าทองกูรู้จัก ขับรถ 10 ล้ออยู่ประจำ ผมดังน้าทองอยากรู้จักอยู่แล้ว คนที่มากับมึงหล่อๆ โอ้ ฟ้าชายเทพนุรัตน์ครับ ฟ้าชายเทพนุรัตน์ครับ หล่อนะเท่ง ครับ หล่อ เออ แล้วคนที่มาเจอกูคนแรก ไอ้ที่หน้าคล้ายๆ วัวชน มันชื่ออะไร ฮะ ไอ้ตัวที่หน้าคล้ายวัวชนมันชื่ออะไร ที่หน้าคล้ายวัวชน ใช่ มาเจอกูคนแรก เดี๋ยวผมตกใจตอนเดี๋ยวนึกเลยคนชื่ออะไร
เดชะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระเจ้าคุณ ให้เท่งจำกูได้ ผมคาถาเต่าเรือน ให้เท่งจงเลื่อนจงวันจงลุย ให้เท่งจำชื่อกูได้นะพระเจ้าคุณ เออ
มันชื่ออะไร ไอ้หนูนุ้ยครับ
แม่มจับตอกเล่มหน่อยเท่งนะ